น้ำยัง
ขอยุยอาบิน
กินน้ำยังกินน้ำไปหน่อย ไม่ต้องกินเยอะนะนิดๆไม่กินแล้วป้ากี้จุก
ลงยูทูบ
กินกินน้ำอิ่มดิกินนิดเดียว
เขาบอกเวลาเล่นบอลห้ามกินน้ำ
นี่หน่วยเป็นโค้ชไอ้เป็น กัปตันทีม
คุณแน่ใจหรือไม่แมตช์นี้
เอาน้ำอ่ะ
ยืดมาไปเลยจี้เลย
หาไม่ให้
ไม่โอมคนเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวหนึ่งแล้วลองหนึ่ง ยืดมายืดมายืดมา ยืดมาลูกยืดมายืดมา
มันวิ่งตีปิวทุกคนเลยเว้ย
เฮ้ย ไม่ปวดแล้วกว่า
สาม
ยกเว้นกู
ไปแล้วยืดออกยืดออกออกบอลคนหนึ่ง
อาถอยหลังมาอ่ะ
กูไม่ตอบอะไรเลย
ไม่มีอะไรก็มีตัวเล่น เข้าก่อนเข้าก่อนหนึ่ง
เฮ้ยแป๊กโอ้โห
รถยืดออกมาซ้าย
เนี่ยลงไปโชว์ฟอร์ม
นี่เปลี่ยน
ตัวท็อปอะไรเหี้ย
เหมือนไหม
รุ่นอะไรเนี่ยรุ่นนันยางไง
ไล่สองตัวแต่ค่อยโต้กลับไม่ต้องรีบร้อน
จานก็ถ่ายมั่วหมดเลย
ชนะแน่เลย
ไม่เอามันหลอกเลย
เล่นตามเกมที่เลย
ตาม เลือดไงเข้า เข้า